ครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง ดร.เส่ง Amulet นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงมีดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ขนาด ปากกานะครับ หรือใบ สองจุดห้า นิ้ว ความยาวรวมประมาณ ห้า นิ้วนะครับ เป็นมีดที่ถือว่าได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ประสบการณ์มากมายนะครับ เป็นที่ ต้องการของนักสะสมพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ประสบการณ์มากมาย แล้วก็ชื่อนะครับ ก็คือเป็นชื่อรุ่นพญาเหล็กอาถรรพ์ ซึ่งเป็นชื่อรุ่นที่ผมว่ามีความคลาสสิก มีความเท่นะ ในส่วนตัวผมผมมองว่าเป็น มีความเท่อยู่ในตัวนะครับ พญาเหล็กอาถรรพ์ แต่ว่าหลายๆท่านอาจจะมองว่าน่ากลัว แต่จริงๆก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ เนื่องจากว่า มวลสารเหล่านี้ถูกกำกับนะครับ หมดแล้วนะครับ ถูกกระบวนการหรือผ่านพิธีต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวมีดเนี่ยก็ผ่านพิธีนะครับ การปลุกเสกจากครูบาอาจารย์หลายๆท่าน หรือเกจิอาจารย์นะครับ ที่มากด้วยพุทธาคมหลายๆท่านแล้วนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องในส่วนของความน่ากลัวของมวลสารเลยนะครับ แต่ว่าให้มองถึงนะครับพุทธคุณดีกว่านะครับ มีดพญาเหล็กอาถรรพ์เป็นทราบเป็นที่ทราบกันดีนะครับ ที่ต้องใช้เหล็กอาถรรพ์ก็เพราะว่าเป็นตำราโบราณเลย เป็นการรวบรวมมวลสารอาถรรพ์ต่างๆนะครับ เพื่อมาใช้ทำวัตถุมงคลเพื่อให้เกิดพุทธคุณที่สูงสูงขึ้นนะครับอ่าแต่ทีนี้ในส่วนของนะครับมีดเนี่ยนะครับมีจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่ม ในส่วนของด้ามจำปีแบบนี้ นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของด้ามตัดอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับ ก็คือรวมกันทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบแปดเล่ม แต่แบ่งเป็นด้ามจำปีแบบนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่ม แล้วก็ด้ามตัด ส่วนด้ามตัดเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกคลิปหนึ่งนะครับ ด้ามจำปีเป็นไม้เสากุฏิวัดสัตทะเลนะครับ ทันยุคหลวงพ่อเทศเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า สุดๆเลยนะครับ หลวงพ่อเทศท่านก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับ แบบนี้ นะครับ ก็คือใช้คำว่าหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน นะครับ แบบนี้ การที่มีดนะครับ ตอกลายหน้าเกี้ยวแบบนี้นะครับ มีดขนาดเล็กเนี่ยมีน้อยมากนะครับ เนื่องจากว่าช่างต้องใช้ความพิถีพิถันในการตอกลาย แล้วก็ใช้ความละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นจะไม่ค่อยเห็นมีดที่ตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับ มีดเล็กแบบนี้ครับ นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะตอกนะครับอักขระขอมนะครับอักขระยันต์ต่างๆนะครับ แบบนี้มีความสวยงามนะครับ อ่าตัวมีดผมว่าคลาสสิกสวยงามนะครับ แล้วก็ในส่วนของก็ยังมีโค้ดนะครับกำกับนะครับจำนวนหนึ่งห้าหนึ่งแบบนี้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มก็จะรันเลขแบบนี้ฮะ มีต่อโค้ดดาวกระจายนะครับ เป็นทอธงก็น่าจะเป็นฐานทหารนะครับ แบบนี้เกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกนะครับนะครับ ก็จะมีหลายๆ ครูบาอาจารย์ของเราเลย ยกตัวอย่างเช่น หลวงพ่อสะอาด หลวงพ่อเกาะ หลวงพ่อพระ หลวงพ่อนง หลวงพ่อวิชานะครับ พระอาจารย์สมศักดิ์นะครับ แล้วก็หลวงพ่อพัดของเรานะครับ แบบนี้ นะครับ มีการอุดกลั่นนะครับ ด้วยมวลสารมากมาย แล้วก็จะมี ฝังตะกรุดตะกรุดสังกะสีนะครับ แบบนี้เป็นตะกรุดสังกะสีก็คือ อ่าเป็นกระสีสังกะสีที่ได้มาจากกุฏินะครับ ของหลวงปู่หมุนนะครับ ส่วนในกลั่นมีดนี่ก็จะมีมวลสารมากมายเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มวลสารอย่างผงนะครับหลวงปู่อ่อนนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ ผงไม้กุฏิหลวงพ่อกันนะครับ ที่จัดทำมีดรุ่นมหาการนะครับ มีผงไม้งิ้วดำในส่วนของรุ่นมหาการนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ เกษานะครับ หลวงพ่อที่ผ่านพิธีการปลุกเสกในพิธีเสาห้าด้วย นะครับ ก็ยังมีในส่วนของดอกดาวเรืองนะครับ ผงต่างๆ แล้วก็หลวงพ่อท่านก็เมตตาขยายมวลสารให้อีก นะครับ ก็ยังมีผงอิทธิเจผงต่างๆ ผงศักดิ์สิทธิ์นะครับ มากมายเลยที่อยู่ในกลั่นมีด มีเศษผงงาช้างที่ผ่านการแกะสลักแล้วนะครับ ผงไม้เสาศาลาวัดหนองหลวง ยุคหลวงพ่อเดิมนะครับ ผงไม้มะยมตายพายนะครับ ที่แกะ พระปิตาหรือนางกวักปี หกศูนย์หกหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ก็มีดเล่มนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกมีดรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับ ก็เบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ผมก็นำมาให้พี่ๆได้รับชมกัน นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จบลงแล้วนะครับ ผมก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ ในส่วนของมีดเหล็กอาถรรพ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ